สวัสดีครับทุกคนครับก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะพิเศษหน่อยเนาะ หน้าผมอาจจะมืดหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าข้างหลังนี้เป็นบรรยากาศวิวที่ดีนะครับ เป็นแสงแรกของวันนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ซึ่ง คือที่ผมอยากมาถ่ายในวันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนนั้น มีความรู้สึกว่า แสงของวันแรกคือแสงที่สดใส แสงที่เริ่มต้นใหม่ในสิ่งทุกๆอย่างของวันนะครับ จริงอยู่นะครับ มันอาจจะมีพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลงนะครับ แต่ก็ ทุกๆครั้งนะครับ ถ้าเราเห็นแสงพระอาทิตย์ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันเนี้ยเราจะต้องทำให้ดีที่สุดนะ เราจะต้องตั้งใจทำ นะครับ เป็นแสงที่สดใสนะครับ เมื่อพระอาทิตย์ดับลงนะครับ เราก็ได้เวลาพักผ่อน แต่กับการความเป็นจริงนั้นนะครับ เราจะมาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ ก็คือ เมื่อยามพระอาทิตย์ตกนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็จะ ทำการแสดงทำงาน เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น น้องก็จะ พักผ่อน นะครับ มันเป็นเวลาที่กระแส ต่างกัน นะครับ เป็นแสงสว่างที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ วันนี้ที่ผมจะมาพูดก็คือ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยเป็นแรงเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง ในการที่จะมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือซิงเกิลน้ำตาอิหล่าน้อยนะครับ ซึ่งบทเพลงเนี้ยผมได้ฟังได้ยิน teaser แล้วมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ผมต้องพูดว่ะ มันต้องพูดแล้ว อยากจะพูดให้ทุกคนได้ฟังว่า บทเพลงเนี้ย มันเป็นบทเพลงที่พิเศษมากๆ ที่ถ้าใครได้ดู teaser นะครับ คือมันจะมีความรู้สึกว่า เอ้ยน้องแค่อายุ 16 ปีทำไมถึงต้องมีความรับผิดชอบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ คำพูดนะครับที่มีบทสนทนาใน teaser นะครับ ระหว่างพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่พูดว่าเฮาคือศิลปินแม้สิเจ็บปานใดปวดปานใดเฮาก็ต้องสู้นะลูก ตอนนี้ FC หน้าเวทีเป็นหมื่นเป็นพันรออีหลาเด้ตั้งใจนะลูกสู้นะ นี่นะครับคือคำพูดของพ่อที่ให้กำลังใจลูกในวันที่ลูกนั้น เจ็บป่วย แต่ทำอย่างไรได้ครับคือน้องจะต้อง ออกทำการแสดงด้านหน้าเวที ทั้งๆที่ตัวเองยังป่วยอยู่ แต่ก็ในใจตอนนั้นก็คือ ในใจของน้องคือบอกว่าไหวสู้ทำได้ นะครับ เพราะอะไร น้องถึงต้องพูดแบบนั้น เพราะว่าน้องเห็นว่า FC ทุกคนนะครับ ที่มา ชมด้านเวทีก็ต่างที่จะมารอชมน้องอุ๋งอิ๋งด้วยการเป็นศิลปินมีสปิริตสูงในการทำการแสดงจริงอยู่น้องสามารถพักผ่อนได้ ไม่ต้องขึ้นก็ได้ แต่มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่เลย น้องจะต้องทนทุกๆอย่าง เพื่อที่ให้ FC มีความสุขด้านหน้าเวที นะครับ แต่พอถึงเวลาออกไปและด้านหน้าเวทีแล้วนะครับน้องก็สามารถโชว์ทำการแสดงได้อย่างดีต่อเนื่อง แต่ภาพที่ทุกคนเห็นก็คือทุกคนสงสารน้องเป็นห่วงน้อง แต่น้องก็สามารถทำออกมาได้และมีผลงานที่ดีและ FC ด้านหน้าเวทีทั้งในทีวี นะครับ ในชมออนไลน์นะครับต่างก็ให้กำลังใจ ไม่มีใครพูดถึงเลยนะครับว่าการที่น้องเจ็บท้องแล้วร้องหน้าเวทีนั้น น้องแย่มากไม่มีใครพูดเลยแต่ทุกคนให้กำลังใจ อาจจะมี FC กลุ่มเล็กๆนะครับ ที่บอกว่าเฮ้ยทำไมน้องไม่พักผ่อนไม่ทำอะไรผมเชื่อนะครับว่า FC กลุ่มเนี้ย เป็น FC ที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับว่าเขาต้องการอะไรแต่เราจะไม่พูดถึงสิ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับก็คือผมอยากจะพูดถึงบทเพลงน้ำตาอิหล่าน้อยคือมันได้ฟังตั้งแต่วันที่บอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งไลฟ์สดนะครับในวันที่แจกไข่ที่บ้านแพงเฮ้ยมันก็เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันน่าฟังว่ะ มันเป็นอะไรที่น่าฟังแต่ไม่คิดว่าเพลงนี้มันจะออกมาได้เร็วมาก นะครับเป็นเพราะว่า พ่อโจนี้ตั้งใจที่จะแต่ง และตั้งใจที่จะถ่ายทอดให้ FC ให้คนได้รู้ว่า เฮ้ย น้องเนี่ย เขามีความตั้งใจนะ ในการเป็นศิลปินของน้องยังไม่ถึงปีทำได้ถึงขนาดนี้มันมีความสำเร็จความสำเร็จนั้นเกิดจากใคร เกิดจากพ่อแม่ FC ทุกๆคนในวงที่ช่วยกันดูแลผลักดันน้องจนประสบความสำเร็จ คือ ยังไงล่ะครับ มันมีบทเพลงที่มันเป็นเพลงที่แจ้งเกิดของน้องก็คือเพลงฮักลาที่ผาแต้มใช่ไหมครับแสงตะเวนจ้าซึ่งมันมีคำคำหนึ่ง มันคำบทเพลงเนี่ยคำว่าแสงตะเวนจ้าเนี่ยมันมาอยู่ใน MV ด้วยมาอยู่ในเนื้อเพลงด้วย คือผมได้ฟังแล้วมันแบบเฮ้ย ต้องขอพูดหน่อยนะวันนี้ต้องขอพูดหน่อยเพราะว่าวันพรุ่งนี้พวกเราจะได้ฟังเพลงจริงกันอยู่แล้วนะครับ มันพอได้ยินคำร้องตรงเนี้ย มันทำให้คนอย่างที่เราเป็น FC เนาะ มันชื่นใจ และพร้อมที่จะให้กำลังใจน้องได้ตลอดเวลา สิ่งที่น้องทำมาทุกๆอย่างนะครับ น้องทำเพื่อใครเพื่อครอบครัวเพื่อพ่อเพื่อแม่ และสิ่งสำคัญก็คือเพื่อ FC แฟนคลับทุกๆคนนะครับ บทเพลงนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนช่วยกันเชียร์ช่วยกันแชร์ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับเวลา 9 โมงนะครับพวกเราก็จะได้รับชมกันทั่วโลกน้ำตาแตกกันทั่วโลกแน่นอนนะครับ เรามาเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งกันนะครับ เพื่อเป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ดีๆให้กับน้อง เพลงนี้ปล่อยออกไป ผมเชื่อว่าจะมี FC หน้าใหม่และหลายๆคน นะครับ ที่จะเข้ามาให้กำลังใจน้องสู้ไปกับน้องจนประสบความสำเร็จ ซึ่งเพลงน้ำตาอิหล่าน้อยนี้นะครับ มันเป็นบทเพลงเพลงแรกที่พ่อโจแต่งขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่งจากความรู้สึกนึกลึกข้างในที่อยาก จะให้ลูกบอกอะไรกับ FC และความรู้สึกพ่อคนเนี้ยอยากจะปกป้องลูก นี่เรายังไม่ได้ฟังของจริงนะครับ ถ้าเราได้ฟังของจริงนั้นมันจะมีความรู้สึกแค่ไหน แค่ฟังเสียงซอในการบรรเลงในบทเพลง ใน teaser ผมเชื่อนะครับว่าเพลงเพลงนี้เรียกน้ำตาหลายๆคน ยิ่งวันนี้นะครับ วันที่ 18 ในการแสดง บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะมีการแสดงสดน้ำตาอิหล่าน้อยให้ทุกคนได้ดูกัน ทุกคนจะต้องรอติดตามกันนะครับ ถ้าใครอยากดูสดๆก็สามารถซื้อบัตรออนไลน์โดยติดต่อได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลย จะเห็นการแสดงเป็นครั้งแรกก่อนที่ MV จริงจะเปิดตัวในวันที่ 19 ความพิเศษของเพลงนี้คืออะไรล่ะครับ คือกำลังใจคือแสงตะวันเริ่มต้นสร้างสิ่งดีๆให้กับ FC ให้กับทุกๆคนที่ได้ชมได้ดูกัน ฟ้าวันใหม่ยังเป็นวันที่ดีเสมอต่อไปและทุกๆวัน ฝากด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมอาจจะ พูดอะไรกลับไปกลับมานะครับ แต่ผมเชื่อว่า ผมพยายามพูดออกมาจากใจ ตอนเนี้ยเป็นเวลาประมาณสัก6 โมงเมื่อคืนนี้ทั้งคืนผมไม่ได้นอนเลยนะ <laughs> พอดีดูบอลเสร็จแล้วก็มานั่งตัดต่อคลิป แล้วก็ เปิดฟัง teaser เฮ้ย มันจะอยากจะต้องพูดแล้วว่ะมันอยากจะต้องพูดและบริเวณที่ผมอยู่นั้นมันมีบรรยากาศที่อยากจะให้ทุกถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นกันว่า มันใช่นะ มันจริงนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ในครั้งหน้านะครับ จะมีคลิปอะไรทุกคนต้องติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ